สวัสดีครับ วันนี้ Biztalk Gadget มาอยู่กับเจ้า POCO M6 นะครับผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดอีกหนึ่งตัวนะครับของแบรนด์ POCO นะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์ลูกของทาง Xiaomi นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันอยู่ใน segment ของราคาประหยัดเนี่ยเพราะว่ามันเปิดตัวมาที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับในตัวเริ่มต้นนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวสเปคเป็นยังไงการใช้งานเป็นยังไงการถ่ายรูปเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่สเปคคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยให้หน้าจอมาเป็น แอล ซี ดี หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วนะครับ refresh rate เนี่ยให้มาที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ความสว่างสูงสุดให้มาที่ ห้าร้อย นิตนะครับผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความสว่างสูงสุดเนี่ยอาจจะขัดใจคนที่ใช้สมาร์ทโฟนแบบ outdoor นิดนึง แต่ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนเรื่อง refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าสายเกมเนี่ยเล่นได้ครับ สบายๆครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์นะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับก็หนา แปดจุดสาม มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้า กรัมนะครับผมตัวนี้ด้านชิปเซ็ตนะครับใช้ MediaTek Helio จี เก้าสิบเอ็ด Ultra นะครับ ก็ต้องบอกว่าความแรงของมันเนี่ยใกล้ๆกับ Snapdragon หกแปดห้า นะครับ ส่วน RAM เนี่ยตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยให้มา หก กิกะไบต์ นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าอยากได้เป็น แปด กิกะไบต์ เนี่ยก็จ่ายตังค์เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็จะได้ตัวที่เป็นรุ่น RAM แปด กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็ ROM เนี่ยก็ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับตัวนี้ แต่ว่าตัวเนี้ยสามารถที่จะใส่ memory เพิ่มได้นะครับ สูงสุดที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ เลยนะครับ ด้านแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มา ห้าพันสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จไวที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ก็ตรงนี้นะต้องถือว่ามันตอบโจทย์การใช้งานทั้งวันได้สบายๆนะครับ ส่วนเรื่องหัวชาร์จ สามสิบสาม วัตต์ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเขาแถมมาให้อยู่ในกล่องแล้วนะครับ รวมถึงนี่ด้วยครับ นี่ตัวสายชาร์จนะครับ ก็แถมมาให้ในกล่องเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับสำหรับรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็มีตั้งแต่ตัวนี้จะมีให้รูเสียบหูฟัง สามจุดห้า มาให้ด้วยนะครับ ถ้าดูด้านนี้ก็จะเห็นนะครับ รู สามจุดห้า เนี่ย แล้วก็อื่นๆก็ไม่มีอะไรครับ ปุ่มพวกตัวล็อกเนี่ยก็อยู่ด้านขวาตัวเครื่องนะครับ เป็นมาตรฐานไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาให้ที่เป็นเป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมาด้วยนะครับ ตรงตัวปุ่มปลดล็อกเนี่ย รวมถึงตัวนี้เนี่ยสามารถสแกนใบหน้าได้ด้วยนะครับสำหรับด้านกล้องหลังนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะชูจุดเด่นของตัวกล้องหลังนะครับ เพราะว่าให้มาถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะซูมแบบไม่สูญเสียความละเอียดได้ถึง สาม เท่าเลยนะครับ ด้านรูรับแสงเนี่ยก็ให้มาที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ส่วนเลนส์อีกตัวเนี่ยเป็น macro สองล้านพิกเซลครับ เอฟ สองจุดสี่ ตัวนี้จะไม่มี Ultra Wide มาให้นะครับ ส่วนกล้องหน้าให้มา สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ f อยู่ที่ สองจุดสี่ห้า นะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอเนี่ยทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังของเจ้าตัวนี้ถ่ายได้สูงสุดที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับผม ถ้าจะให้สรุปสเปคนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้เขาถือว่าให้มาสมกับราคาที่เราจ่ายไปเลยนะครับ คนที่มีงบน้อยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้ก็ต้องถือเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ อ่ะเอาละครับหลังจากจบ การพูดถึงสเปคไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูภาพถ่ายกันดีกว่านะครับว่ากล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลของเขาเนี่ยซูมแบบ in-sensor สาม เท่าไม่สูญเสียรายละเอียดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละรูปกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่การถ่ายภาพวิวทั่วไปนะครับ ถ่ายวิวต้นไม้ท้องฟ้าเนี่ยสีสันถือว่าผ่านครับสำหรับมือถือราคาระดับนี้ หรือจะลองใช้ไปที่คูณสามเนี่ยถ่ายวิวเนี่ยภาพที่ได้ก็ยังคมชัดนะครับ แล้วก็หากวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไม่เร็วมากเนี่ยก็ต้องถือว่าภาพหยุดนิ่งดีทีเดียวครับ ส่วนเรื่องการจัดแสงเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีครับ ทั้งส่วนที่มืดแล้วก็ส่วนที่สว่างเนี่ยไม่เกิดอาการฟุ้งให้เห็นนะครับ ส่วนการย้อนแสงยามเย็นเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีครับ ถือว่าเจ้าตัวนี้มันถ่ายทอดสีออกมาได้ดี ลองดูกันนะครับ ผมถ่ายมาหลายภาพเลยทั้งแบบคูณหนึ่งแล้วก็แบบคูณสามครับ หรือถ้าจะถ่ายแบบเบลอหลังเนี่ยก็ต้องถือว่าไม่แพ้มือถือเครื่องละหมื่นเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้โหมดถ่ายภาพบุคคลได้นะครับ ซึ่งมันสามารถเลือกระดับความเบลอได้ครับ หรือว่าจะเลือกใช้แบบคูณสามถ่ายเลยก็ได้เช่นกันครับ ก็จะได้เบลอแบบธรรมชาติเลยนะครับผม ซึ่งผมเองก็ใช้คูณสามเนี่ยถ่ายไปหลายรูปเหมือนกัน ด้านการถ่ายอาหารโดยรวมเนี่ยต้องถือว่าสีสันของอาหารเนี่ยถูกถ่ายทอดออกมาใช้ได้เลยนะครับ ดูสดแล้วก็ดูน่ากินทีเดียว สุดท้ายครับก็คือการถ่ายทอดสีผิวของการถ่ายภาพบุคคลนะครับ คือผมมาทดสอบหลังจากการปิดโหมด Beauty ไปแล้วนะครับ ก็พบว่า เราได้หน้าจริงมากๆนะครับ คือส่วนของโทนสีผิวเนี่ยออกมาดูดีนะครับ แต่ว่าก็จะมีออกอมเหลืองสักนิดหน่อยนะครับผม ส่วนวิดีโอเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยหากเป็นการถ่ายแบบใช้ขาตั้งหรือยืนนิ่งๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่มีปัญหาเลยครับ ภาพออกมาใช้ได้แน่นอน แต่ถ้าแบบว่าจะเดินถ่ายเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เขาไม่มีตัวกันสั่น โอ เอส มาให้ครับผม ถ้าจะให้สรุปเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาให้สเปคกล้องมาเนี่ยคุ้มกับค่าตัวที่จ่ายไปมากๆเลยนะครับ โอเค เอาละครับ เราจบจากถ่ายภาพไปแล้วมาดูเรื่องการเล่นเกมสักนิดนึงละกัน ครั้งนี้เนี่ยผมก็ทดสอบกับเกม อาร์ โอ วี นะครับ เพื่อมาดูว่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ กับสเปคพวกชิปเซตต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยเล่นเกมแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูตัวเกมที่ผมทดสอบกันนะครับผม ซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมทดสอบกับเกม อาร์ โอ วี นะครับ โดยทดสอบเล่นหลายรอบมากๆครับ รอบหนึ่งก็ลองเล่นครั้งละ สามสี่ เกมนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าตัวเครื่องเนี่ยมันไหวไหม สรุปก็คือขณะเล่นเนี่ยไม่พบปัญหาใดๆนะครับ แต่จะมีอาการหน่วงในหน้าเมนูเล็กน้อยเวลาแบบเรากดเพื่อไปหน้าต่อไปอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะแบบช้านิดนึง แต่ว่า ถ้าคนที่เคยใช้ flagship เนี่ยอาจจะรู้สึกครับ แต่ถ้าคนที่ใช้มือถือในระดับเดียวกันเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันช้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้า POCO M6 นะครับหรือว่า เอ็ม หก นะครับ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับคนที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนเครื่องแรกให้กับลูกนะครับผมเพราะว่าต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันตอบโจทย์ในด้านของหน้าจอที่มันไม่ได้สว่างมากเกินไป ก็จะถนอมสายตาของเด็กได้นะครับ ซึ่งนอกจากที่มันไม่ได้สว่างมากเกินไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังใส่ฟีเจอร์ถนอมสายตามาในตัวหน้าจอมันด้วยนะครับผม อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าสำหรับคนที่อยากซื้อให้พ่อกับแม่ที่อาจจะไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับ ก็คืออยากเอาไว้แชทกับลูกนะครับ หรือว่าไถโซเชียลดูความเป็นไปเป็นมาของลูกนิดหน่อยเนี่ย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าหน้าจอใหญ่แล้วก็ตัวหนังสือก็ใหญ่ด้วยนะครับผม แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้นะครับสำหรับวันนี้ผมแสบทรงกฎต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ